กราบคารวะอาจารย์ค่ะ แล้วก็กราบคารวะครูรุทุกท่านนะคะ แล้วก็ญาติธรรมทุกท่านด้วยค่ะ พี่ๆน้องๆด้วยนะคะ เอ่อชาลีมากแก้วนะคะ แล้วก็เป็นจิตอาสาสวนป่านาบุญสอง เอ่อวันนี้นะคะจะมา เอ่อเล่าสภาวะธรรมเกี่ยวกับทุกข์หายฉับพลันนะคะ จากที่ว่า เอ่ออยู่ในสถานการณ์โควิดนะคะ จากที่ว่า เอ่อที่เอายาเก้าเม็ด ของอาจารย์หมอมาใช้กับ กับแม่พ่อแม่นะคะ ก็คือจากสภาวะที่ว่า ช่วงที่เป็นโควิดค่ะช่วงช่วงเป็นโควิด ปีแรกๆนะคะ แล้วบังเอิญพ่อแม่พ่อแม่แม่แม่ของลีเองนะคะเขาเอ่อเขาจะมีอาการเหมือนกับเป็นโควิดเลยค่ะ ที่ว่ามีผื่นมีเอ่อมีมีไข้แล้วก็จะเข้าห้องน้ำอยู่ตลอดแล้วมีพวกมีอะไรกูเหมือนกันเลยค่ะ และทีนี้พอดีดีกับแม่เขาก็อยู่คนละบ้านกันแต่ดีกันอยู่จังหวัดสงขลาและแม่ก็อยู่พัทลุง แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าเออแค่นั้นก็พาพาพาแม่ไปสงขลาแล้วก็มีทางอนามัยค่ะเขาบอกว่าต้องต้องให้ไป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 ตรวจนะคะ ไปตรวจ เพราะว่าทั้งทั้งหมู่บ้านเขาเขา เขาเล่าลือกันหมดแล้วว่าแม่นั้นเป็นโควิดโควิด แต่ว่านี่บอกว่า เออแค่นั้นเราเออแม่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 ไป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 รับแม่มาที่บ้านแล้วทีนี้สภาวะนั้นนั้นพ่อทุกข์ใจว่าเออแม่เราจะเป็นโควิดไหมเพราะว่าช่วงช่วงนั้นยังยังไม่ได้ฉีดยาอะไรนะคะ ช่วงแรกๆทีนี้บอกว่าเออ แต่มันจะเป็นสภาวะที่ว่าเออเราก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์ <laughs> เราก็ใช้ยาเก้าเม็ดที่ที่ที่เราเคยเรียนมา เออถ้าถ้าแม่เอาเราก็ไปพูดกับพี่พี่น้องๆถ้าโอเค ถ้าคนโอเคก็ก็ ก็วางเออลีจะใช้ที่ใช้ยาเข้าเม็ดตั้งแต่เริ่มเม็ดแรก ที่ว่าเออจะให้สูดดมและกินเออ ยาสมุนไพรฤทธิ์เย็นบวกกับฤทธิ์ร้อนสามสิบเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วแล้วทีนี้เขาทำนะคะทำแล้วพอสภาวะที่จะถ่ายลีเขาใช้เอ่อใช้ยาเก้าเม็ดโดยการที่ว่าใช้ถ่าน ก็ก็ก็ใช้ถ่านดีท็อกแล้วก็ให้กินผงถ่านก็คือใช้ใช้ผงถ่านละลายน้ำแล้วก็ดื่มนะคะ แล้วว่าเป็นไข้ก็ใช้ดีท็อกก็เม็ดดีท็อกก็น่าจะเอาอยู่ก็โดยโดยโดยที่เราไม่ได้พึ่งยา และเสร็จแล้วพอเป็นผื่นนี่ก็ใช้วิธีการอบ อบ ด้วย ติดซ้ำ ติดคุณหมอเลยนะคะ อบแล้วคือลองลองได้อา อาหารปรับสมดุล ก็กินข้าวต้มกับเกลือแล้วก็ อาหารอาหารจะไม่ปรุงแล้วก็ใช้ใช้น้ำฉี่ตัวเองก็คือทุกเม็ดเลยค่ะเดี๋ยวแม่เขาอาการดีขึ้นแต่ทางพัทลุงเขาก็โทรมาเขาบอกว่าไปหาแล้วยังไปหาหมอแล้วยังคนที่อยู่ใกล้เคียงเราบอกว่าเอาแม่หายแล้วนี่แม่แม่แม่ไม่ได้เป็นเลยนะคะเป็นอยู่แม่เป็นแบบนั้นเป็นอาทิตย์นะคะเป็นอาทิตย์เขาหายโอ้เราก็พี่พี่น้องน้องเขาว่าเออเออแค่นั้นก็ดีดีดีพอมาอยู่พอ ระหว่างตอนนั้นพ่อก็อยู่ด้วยและพ่อก็เป็นบังเอิญก็เป็นเหมือนกันเลยค่ะเป็นเป็นเหมือนกับแม่ตอนนั้นเราพี่น้องพี่น้องก็ว่าเออน่าจะพาไปหาหมอในเมื่อแม่หายแล้วเราก็บอกว่าเออแค่นั้นก็ใช้สูตรอาจารย์เหมือนเดิมเหมือนเดิมทำไม่เหมือนเดิมทุกอย่างเลยแล้วก็หายแล้วพ่อก็หายโอ้แล้วทุกคนเขาเลย สภาวะนี้ลีก็บอกโอ้ โอ้ยขอบคุณอาจารย์ความรู้สึกว่าโอ้ยถ้าถ้าถ้าเราไม่ได้ถ้าเราไม่ได้ข้าวเรียนยาเก้าเม็ดหรือว่าได้ได้ฟังธรรมะได้ได้ฟังธรรมะของอาจารย์อันนี้เขาลงไปอยู่โรงพยาบาลใช้น้ำเกลืออะไรทุกคนเขาเห็นหมดเลยนะคะเห็นเห็นตรงนี้ก็เลยก็เลยได้สภาวะนี้ว่าเออเรา เราในในฐานะที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์ เราก็ต้อง เอ่อ ทุกครั้งเลยลีเขาบอกว่าลีจะเริ่มที่ตัวเองก่อนโดยการที่เริ่มพอตัวเองเสร็จแล้วให้พ่อแม่ที่เขาเห็นตรงนี้แหละว่าเราเราทำจริงนะเราเราเอ่อทำจริง แล้วก็ เอ่อปฏิบัติจริงเราก็ได้ตรงนี้แล้วทีนี้พ่อแม่ก็จะเป็นสื่อนะคะสื่อกลางเพราะว่าคนรอบรอบบ้านเขาถามว่าหายด้วยอะไรทำไมเป็นแรงขนาดนี้แล้วหายอะไรแบบนี้เราก็จะได้สภาวะตรงนี้นะคะแล้วก็แล้วก็ขอบคุณอาจารย์แล้วก็ขอบคุณคุณรู้ทุกทุกคนแล้วก็พี่ๆน้องๆของจิตอาสาหมู่มิตรดีที่ได้ ร่วมพลังกันบางสิ่งบางอย่างบางทีลีก็ไม่ไม่โอแต่ก็มีความรู้สึกว่าจะได้ปรึกษาพี่ๆน้องๆที่ที่ที่เราได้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 ร่วมกลุ่มกับจิตอาสาและทีนี้ทำให้ บางสิ่งบางอย่างมันทำให้กระจ่างขึ้นหรือว่า เหมือน บางบางข้อที่ลีไม่แน่ใจลีก็จะได้ถามพี่ๆน้องๆก็ขอขอขอบคุณทุกท่านค่ะสาธุค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนากับชาลีค่ะ
ไม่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 
มี มีโอกาสได้แบ่งปันก็มีเรื่องราวสำคัญมาแบ่งปันด้วยนะคะ เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์นะคะ กับผู้ที่ได้รับฟังค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ อนุโมทนาค่ะ แล้วก็มาที่ตอนนี้ที่พี่น้องที่ยกมืออยู่ขอ co-host นะคะ ของวันพุธใช่ไหมคะ วันพุธขอ co-host ด้วย host ช่วยให้ co-host กับพี่น้องเราตั้งแต่อาวิจิตเป็นต้นมานะคะ ตามลำดับนะนะคะค่ะสำหรับพี่น้องที่จะ
พี่พี่นิดหน่อย
คะ
อาภารัตน์ไม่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 ใช่ทีมวันนี้ค่ะ
ยกเว้นอภรัตน์ใช่ไหมคะ ยกเว้นอภรัตน์ค่ะตรงทีมที่จะได้ส่งการบ้านวันนี้นะคะ ตอนนี้เราก็จะมีมีพี่น้องถ้านับรวมแล้วเนี่ยประมาณถ้านับอภรัตน์ที่ยกมือใหม่อภรัตน์ยกใหม่นะคะ อาจจะไม่ถึงก็ได้เพราะว่ามีนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนอยู่ในนี้สามท่านนะคะ ขออนุญาตให้ท่านสอบก่อนนะคะบางบางทีพี่น้องที่เคยส่งหลายรอบแล้วเนี่ยวันนี้ถ้าเวลาไม่พออาจจะได้ไปแบ่งปันสภาวะในช่วงของรายการไปเลยได้นะคะ รายการสายด่วน แสงสว่างกับโกศลเชิญค่ะ ท่านใดที่ยังไม่เคยส่งการบ้านนะคะ เรายินดีที่จะได้พบหน้าท่านในปีนี้ค่ะ
ครับขออนุญาตนะครับ
อ่าเดี๋ยว อาจารย์รุวันให้วัยรุ่นก่อนนะคะ แต่อาจารย์รุวันพรุ่งนี้จะมาสอบมาสมัครจิตอาสาอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ อาจจะเป็นโอกาสได้ได้คุยกันได้ส่งวันพรุ่งนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าก็จะมีการได้พูดคุยกันอยู่นะคะ
ได้ค่ะ
นัดหมายกับท่านที่จะสมัครเป็นจิตอาสา